มีคนอ่ะ ยืนอยู่ทั้งวัน เวลาลมมันพัด นกจะได้ตกใจว่ามีคนไล่นกอยู่ทั้งวันใช่ไหมโดยการสร้างหุ่นไล่กาไว้ไล่นกนั่นเองไม่ให้มากินข้าวเปลือกในนาของเรา อะไรนะ มีด้วยเหรอหุ่นไล่กาผีเสื้อเหรอ อ๋อ ดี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 อ่ะ
อ่า เราจะสีจากข้าวเปลือกข้าวเปลือกอันนี้สีอะไรคะสีอะไร
เหลือง
สีเหลืองอ่าสีเหลืองเดี๋ยวคอยดูจากสีเหลืองจะเป็นสีอะไรอ่ะใส่ข้าวเปลือกลงไปแบบนี้ เดี๋ยวเสียใส่ลงไปแบบนี้อ่าเดี๋ยวเด็กๆคอยดูนะ มันจะกลายเป็นข้าวสีขาวออกมาอ่าเดี๋ยวครูเปิดเครื่องก่อนทำเสียงด้วยว้าวกลายเป็นข้าวอะไรกลายเป็นข้าวอะไรอ่ากลายเป็นข้าวสารเมื่อกี้นี้คุณครูใส่ข้าวเปลือกลงไปใช่ไหมอ่าอ่าคุณครูใส่ข้าวเปลือกลงไปแล้วมันก็ออกเป็นข้าวสารแบบนี้แล้วหลังจากเป็นข้าวสารแล้วมันก็จะมีอะไรออกมาด้วย มีลำออกมาลำกับข้าวปลาย
Wow. Wow.
อ่ะข้าวเปลือกใส่
อ่ะเทเลยค่ะ
อ่ะใส่เลย
อ่ะหลังจากเราใส่ข้าวเปลือกลงไปแล้วนะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสีอ่ะ
อ่า แตงเปิดเครื่อง
Wow.
ว้าว
ฝ่ายผลิตไงนะ คิว ซี
เย้
โนอา